iPhone 15 Pro Pro Max นะครับเขาบอกว่ามันร้อนมาก มันร้อนจนแบบว่า ร้อนจนกลัวมันระเบิดอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไง วันนี้เรามาคุยกันในคลิปนี้ครับ สำหรับคุณที่ติดตาม iPhone อยู่นะครับ โดยเฉพาะ สิบห้า Pro กับ สิบห้า Pro Max เนี่ยนะครับ ที่เพิ่งออกมา คุณคงจะได้ยินข่าวมาแล้วนะครับ หรือได้ยินจากคนที่ใช้มาแล้วว่า เฮ้ย เครื่องมันร้อน มันร้อนแบบร้อนแบบกลัวระเบิดเลยนะ มันร้อนร้อนจีเลย มันร้อนจีจริงๆนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานานะครับ จากหลายแหล่งหลายสื่อนะครับ บางคนบอกว่าเป็นที่ไทเทเนียมเคส เป็นเพราะว่า เคสตัวนี้มันทำให้มันระบายความร้อนได้ไม่ดี บางคนบอกว่าเป็นที่ชิปข้างในมัน Apple ออกมาบอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับเคสไทเทเนียม ไม่ได้เกี่ยวกับชิปอะไรข้างในเลย ไม่ได้เกี่ยว อย่าโมเมตุตะว่าฉันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วเขาบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์แล้วกัน ไม่ได้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์เลย แต่เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ล้วนๆ ก็คือว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่กำลัง develop กันอยู่ แอปพลิเคชันหลายตัวนะครับ ที่ถ้าคุณเปิดทิ้งไว้เนี่ย อย่าง Instagram Uber หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันจะใช้พลังมาก มันจะทำให้เครื่องนี้ร้อนผิดปกตินะครับ คือเรื่องของแอป แล้วทำยังไงล่ะ ตอนนี้ Apple ก็ได้ดำเนินการนะครับ คุยกับแอปพลิเคชันหลายๆตัวไปแล้วนะครับ ได้มีการดำเนินการแล้วได้ปรับแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้โทรศัพท์ถ้าเราเปิดแอปทิ้งไว้เนี่ย แล้วมันร้อนเนี่ย คุณลองไล่ปิดแอปดู แล้วที่สำคัญคือซอฟต์แวร์ของเขา พอเขาอัปเดต โอ เอส ตัวใหม่ปุ๊บเนี่ย รับรองว่ามันจะต้องหายแน่นอนปัญหาเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นคุณที่เพิ่งได้มาแล้วถืออยู่ในมือแล้วมันร้อนจีเลยเนี่ย อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งกล่าวหา อย่าเพิ่งโทษเขาว่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันมาเร็วมันก็กำลังนะ ปรับปรุงพัฒนาไป เพราะฉะนั้นใจเย็นอีกนิดนึง เดี๋ยวก็จะได้ถือ iPhone แบบเย็นๆแล้วนะครับ ก็ถ้าคุณชอบเรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับ iPhone นะครับ ติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ เรามีข่าวสารและมีความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มีเทคนิคถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้มาแชร์กันเรื่อยๆที่ช่องนี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.